สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเปิดสกายวอล์ควัดดอยติตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน โดยมีนางดวงกมลยิ้มละไม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประชาชนชาวจังหวัดลำพูนร่วมในพิธี โดยได้รับความเมตตาธรรมจากพระเทพรัตนายกเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร เจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สกายวอล์ควัดดอยติสามารถมองเห็นวิวพระธาตุสี่คูบาได้แก่พระพุทธบาทตากผ้าดอยอินทนนท์ดอยสุเทพดอยงุ้มดอยขะม้อและทัศนียภาพของจังหวัดลำพูนและเชียงใหม่แบบสามร้อยหกสิบองศาขอเชิญชวนมากราบไหว้ปู่ฤาษีและกราบไหว้ครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อความเป็นสิริมงคลทางนี้ยังมีความเชื่อด้านการผูกโบบนต้นไม้บนสกายวอล์คเพื่อเสริมดวงโชคลาภเช่าบูชาเส้นละสามสิบบาทจำนวนหกสีดังนี้โบสีส้มเน้นในทุกเรื่องที่ปรารถนาโบสีขาวเน้นในเรื่องของสุขภาพโบสีชมพูเน้นในเรื่องของครอบครัวความรักโบสีเหลืองเน้นในเรื่องของการงานการเรียนการค้าขายและธุรกิจโบสีแดงเน้นในเรื่องของโชคลาภโบสีน้ำเงินเน้นในเรื่องของเงินทองไหลมาเทมาสำหรับค่าบริการบุคคลทั่วไปค่าบริการคนละห้าสิบบาทพระภิกษุสงฆ์แม่ชีสามเณรผู้พิการเด็กส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเข้าฟรีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงม หก ที่มาทัศนศึกษาให้นำหนังสือขอความอนุเคราะห์มาเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นผู้สูงอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปแสดงบัตรประชาชนเปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการจำหน่ายตั๋วเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกามีรถรับส่งให้บริการหรือสามารถเดินขึ้นเองได้